มาทำสุกี้โบราณนี่เอาสูตรอะไรยังไงมาจากไหนอะคะ
เป็นสูตรของอาม่าค่ะทำกินเองในบ้านตั้งแต่ห้าสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
อ๋อ
โอ้ อ๋อเป็นสูตรคนโบราณอย่างเงี้ย
แล้ว ใช่แล้ว
ใช
แซ่บเนาะ
แล้วตัวคุณนิ้งเองอะเอามาทำนานหรือยังอะคะ
่ โควิดช่วงปีหกสามอะค่ะโดนลดเงินเดือนนะคะก็ต้องทำสุกี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วพอช่วงประมาณหกสี่ต้นปีโดนเลิกจ้างรายได้เป็นศูนย์ทันทีอะค่ะ
ค่ะ โอ้โห
แล้วถ้ารวมๆก็ประมาณปีกว่าๆค่ะที่มาทำสุกี้โบราณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถามนิดนึงตอนนี้คือไม่มีหน้าร้านส่งอย่างเดียวเหรอครับ
ไม่มีหน้าร้าน ใช่ค่ะเป็น Delivery อย่างเดียวเลยค่ะ
โอ
หรือบางคนเขาก็จะมารับหน้าร้านแบบจอดรถริมถนนแล้วมารับ
้
แล้วเมนูที่ลูกค้าชอบสั่งเนี่ยค่ะเป็นเป็นแบบไหนคะ
อ่ะอันนี้เลยค่ะสุกี้โบราณ
ค่ะสุกี้
อืม
จะเป็น
โบราณ
ค่ะ
signature จริงๆมีขาหมูด้วยก็ขายดีเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
หรือจะเป็นหมูกระทะก็มีค่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่ชูโรงก็คือสุกี้โบราณ
สุกี้โบราณก็คือสั่งแบบนี้สามารถที่จะแบบไปทำที่ที่บ้านได้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นชุดๆมาเลย
ค่ะ อ๋อแล้วราคาราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
แบบนี้ ราคาเริ่มต้นสามร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะถ้าเป็นสุกี้โบราณ
อือหือ
ครับ
ค่ะ
แล้วรายได้ต่อเดือนเนี่ยค่ะเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
ถ้าช่วงพีคๆเลยอะค่ะประมาณห้าหกแสนได้ค่ะต่อเดือน
โอ้โห รวยมากจริงๆรู้อย่างนี้ทำมาตั้งนานแล้วเนาะ
รัฐค่ะ
ใช่เสียใจมากน่าจะออกจากนานนานแล้ว
ใช่ไหมคะ